วันนี้มาดึงทิชชู่เลยดีกว่า ให้ลงๆนี้แหละไม่เก็บหรอกไปแล้วแ
เฮ้ย ใครมาทิ้งทิชชู่ไว้เนี่ยโรงเรียนล็อกไปเลย นี่ก็ด้วย นี่ เฮ้ยเต็มไปหมดเลยอย่าให้รู้นะใครโดนแน่
เล่นทิชชู่สนุกจังเลย นี่หมดเลย ไปละ
เฮ้ยเจออีกแล้วอย่าให้รู้นะใครทิ้งเนี่ยเฮ้ยเต็มหมดเลย เฮ้ยใครทิ้งทิชชู่เต็มไปหมดเลยอ่ะโอ๊ย
ช่วยกันเก็บดีกว่า
เยอะมากเลย
ทิ้งทิชชู่สนุกจังเลย
เฮ้ย ทิ้งทิชชู่ทำไมอ่ะอานิวเราจะฟ้องครู
แล้วไม่กลัวหรอกแน่จริงก็ไปฟ้องครูเลยแน่เดี๋ยวจะทิ้ง
ใครเรียกอ่ะเฮ้ยไปเลยไป หมอเนียวทิ้งเหรอ
ผมไม่ได้ทิ้ง
โดนแน่ยา
ทิ้งไปด้วยหนีไปด้วย
คิดว่าจะหนีพ้นหรือนะยื่นตูดมาอย่า